โซเชียลมันคือวิถีชีวิตแล้วนะกับคนยุคใหม่โดยเฉพาะคน Gen Y เนี่ย โซเชียลมันคือชีวิตเลยโซเชียลคือชีวิตคนรุ่นใหม่เนี่ยอยู่ได้เพราะโซเชียลนะ โซเชียลมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว คนมีความสุข ต้องยอมรับว่าคนมันมีความสุขจากการที่มันได้เล่นโซเชียล ใช่ไหมฮะมันโซเชียลมันเป็นแหล่งเข้าถึงข้อมูลความสนุกสนานความรู้หรืออะไรใดๆอ่ะมันสารพัดไปหมดอันนี้คุณไปปิดโซเชียล คนก็ไม่พอใจสิมันก็ถึงขีด อะไรเขาเรียกฟางเส้นสุดท้ายอ่ะ สุดจะทนก็ต้องเจอแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่สุดจะทนก็คนละทางนะสุดจะทนแล้วมันก็ต้องงี้แหละ โหดโหดอยู่โหดอยู่ โหดอยู่จากข่าวเห็นคลิปแล้วโหยหนี รัฐมนตรีคลังอ่ะ ล่อนจ้อนเลยแก้ผ้าล่อนจ้อน กระโดด โดนเอาหินปาก็กระโดด กระโดดสูงมากอ่ะกระโดดลงจะหนีลงแม่น้ำอ่ะสุดท้ายก็ สิ้นใจไปก่อน โหดมากเลย <laughs> โหดมากโหดมาก ที่เนปาล โหดจริงอะไรจริง ประท้วงโหดจริงโหดจริงเผาหมดเลยอ่ะ นะ
ภาพมากกว่า
สวัสดีนะคะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้แบตหมด แบตหมดสวัสดีค่ะสวัสดีพี่รักค่ะประเทศเราอย่าให้เจอแบบนี้เลย ภาวนาว่าอย่าให้เป็น แต่คงไม่เป็นหรอก คงไม่เป็นหรอก แต่ก็อย่าชะล่าใจหมายถึงนักการเมืองอะนะคะอย่าชะล่าใจ อย่าดูแคลนความไม่พึงพอใจของคนในสังคมต่ำเกินไป นะถ้าทำอะไรดีลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้คนน่ะ ใครจะอยากไปมีปัญหากับรัฐบาลไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอก คนทุกคนก็อยากแค่รู้สึกว่าอยากมีอยู่มีกินมีชีวิตปกติสุขมีอยู่มีกิน ไม่อาจจะขัดสนจนเกินเหตุ แต่ถ้าคนมันต้องทำงานเสียภาษีเยอะๆแต่วิถีชีวิตมันแบบ เหมือนเดิมอ่ะมันรู้สึกสิ้นหวังอ่ะคนจะตั้งคำถามแต่ถ้าเมื่อไหร่คนมีอยู่มีกินลืมตาอ้าปากได้คนจะไม่ตั้งคำถามหรอก คนจะไม่ตั้งคำถามหรอก แต่ถ้าคนไม่มีเริ่มไม่มีอยู่มีกินอ่ะปากท้องอ่ะสำคัญที่สุดพื้นฐานปัจจัยสี่ของคน ถ้าท้องมันอิ่มคนมันก็จะไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ว่าท้องมันเริ่มไม่อิ่มนี่แหละ เมื่อไหร่ท้องมันเริ่มไม่อิ่มนี่แหละมันจะมีปัญหาละ ท้องไม่อิ่มอ่ะ <laughs> เงินไม่มี เงินไม่มีท้องไม่อิ่มอ่ะเอาละมันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว สวัสดี 1,800 คนนะคะสวัสดีค่ะ พระเปลี่ยน พระเปลือยกาย สงน้ำ ผิดไหมมันมีผ้าอาบน้ำฝนนะคะควรใส่ผ้าอาบน้ำฝน มันมีผ้าอาบน้ำฝนนี่ มีผ้าอาบน้ำฝนค่ะ ควรใส่ผ้าอาบน้ำฝน ไม่ควรเปลือยกายค่ะ <coughs> แต่ยุคนี้นะยุคนี้พูดตรงๆยุคนี้มันมีห้องน้ำห้องท่าใช่ไหม มันมีห้องน้ำห้องท่ารับหูรับตาคน พระหลายรูปบางทีก็เปลือยกายอาบน้ำ อะไรนะ เจ๊จ้อจีบฟอร์ดเหรอได้ข่าวมามันเป็นเรื่องปกติในวงการกระเทยนะคะเจ๊จ้อเนี่ยเป็นกระเทยยุค baby boomer baby boomer ก็จะเป็นกระเทยยุคโบราณกระเทยยุคโบราณเนี่ยจะมี mindset แบบกระเทยยุคโบราณหนึ่งคือหนึ่ง ชอบอวดผู้ชายกับแย่งผัวเพื่อน อวดผู้ชายกับแย่งผัวเพื่อนกระเทยยุคโบราณเป็นแบบนี้กระเทยนิสัยกระเทยคือแบบนี้แล้วมันไม่ได้ผิดนะไม่ได้บอกว่าผิดแต่มันคือข้อเท็จจริงชอบอวดผู้ชาย ได้ผู้ชายก็ต้องเอามาอวดกัน อ้าวจริงๆเจ๊จ้อลองดูเจ๊จ้อ มันคือข้อเท็จจริงมันคือชอบข้อเท็จจริงในสังคมกระเทยค่ะหล่อนต้องเข้าใจอันนี้เลยอวดผู้ชาย หนึ่งอวดผู้ชายได้เด็กมาแล้วต้องอวดกันส่งให้กันดูอวด นี่ได้แล้วนี่เด็กฉันแต่ยิ่งมีแบบผู้ชายเยอะๆก็ยิ่งต้องอวดเพราะว่ามันจะสื่อถึงความเป็นคนมีบารมีเป็นตัวแม่ เป็นตัวแม่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะอวดช้างอวดม้ากันพวกเจ้าพญานะใครมีข้าทาสบริวารเยอะมีช้างมีม้าเยอะก็มีคนมีบารมีแต่ถ้าเป็นกระเทยก็คือต้องอวดผู้ชายใครมีเด็กเยอะ ก็แสดงว่าเป็นตัวแม่ก็จะเรียกว่าแม่อย่างแม่จ้อเป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่าตัวแม่ เป็นแม่จ้อ เป็นต้นแล้วก็ กระเทยก็คือ หนึ่ง อวดผู้ชายสองแย่งผัวกัน แย่งผัวกันก็คือในสังคมกระเทยจะไม่ถือว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนเลิกกับผู้ชายไปแล้วผู้ชายอันนั้นจะถือว่าไม่มีกรรมสิทธิ์แล้วจะไม่มีกรรมสิทธิ์ไม่มีกรรมสิทธิ์แล้วเลิกกับคนนี้ปุ๊บฉันสามารถไปคุยต่อได้เลยทันทีเพราะว่าฉันวอนฉันต้องการแต่ฉันไม่สนใจฉันไม่สนใจ ผัวนะคะฉันไม่สนใจเลิกแล้วฉันคุยได้ฉันมีสิทธิ์ที่จะคุย เนี่ยยิ่งเป็นผัวเพื่อนเนี่ยอยากได้เลยเพราะกระเทยจะมีความรู้สึกว่ากระเทยจะมีความรู้สึกว่าถ้าผู้ชายง่ายกับกระเทยคนนี้ได้กับเราไม่ยาก กระเทยจะมีความรู้สึกแบบนี้ถ้าเด็กคนนี้มันไปหาคนคนนี้ได้แสดงว่ากับเราไม่ยาก แสดงว่ากับเราไม่ยาก กระเทยจะมีความรู้สึกว่าแบบนี้ ถ้าเด็กคนนี้มันไปหาคนนี้ได้มันก็ต้องมาหาเราได้เหมือนกัน เนี่ยแบบนี้แหละ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาในแวดวงสังคมกระเทยใช่ไหมอ่ะคุณต้าทูอ่ะดิฉันพูดถูกไหม มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมชาติเอาเรื่องจริงมาคุยกันในสังคมกระเทยมันเป็นเรื่องธรรมดา ดิฉันถึงไม่คบกระเทย อ่ะดิฉันพูดเลยดิฉันไม่คบกระเทย ไม่มีเพื่อนดิฉันไม่มีดิฉันไม่ใช่ว่าไม่คบเพราะว่ารังเกียจหรือว่าไม่อะไรนะดิฉันเบื่อปัญหาแบบนี้แหละ ดิฉันไม่เข้าสมาคมกระเทยนะคะ ดิฉันอยู่กับลูกน้องอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวเพราะดิฉันเบื่อสังคมกระเทย นี่แหละ นี่แหละอิจฉากัน อิจฉากัน <coughs> อิจฉากันลับหลังก็นินทากันอิจฉากันแย่งผัวกัน แย่งผัวกัน ไม่เอา ไม่เอาเนี่ยทำไมเจ๊จ้อถึงอยู่คนเดียว ทำไมเจ๊จ้อถึงอยู่คนเดียว ทำไมเจ๊จ้อถึงอยู่คนเดียว <laughs> มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็นแบบนี้ มันชีวิตจริงเอาเรื่องจริงมาคุยกันทำไมเจ๊จ้อถึงเลือกอยู่คนเดียวทำไมเจ๊จ้อถึงเลือกอยู่บ้านที่ไกลจากหมู่บ้านก็เพราะความจริงมันเป็นแบบนี้ คุยเยอะเรื่องแยะ คุยเยอะเรื่องแยะ อยู่มากคนมากเรื่อง จริงการอยู่คนเดียวเนี่ยคือสบายใจที่สุดแล้ว สบายใจที่สุดแล้ว จริง การได้อยู่คนเดียวอยู่ไม่ต้องวุ่นวายกับใครอ่ะมันคือความสุขสงบสุขของชีวิตที่สุดแล้ว บอกให้แต่ถ้าคุณเป็นคนชอบเข้าสังคมชอบเมาส์มอยซอยแปดนู่นนี่นั่นคุณจะเหนื่อยนะบอกให้ คุณจะเหนื่อยนะ เจ๊ไม่ต้องการเพื่อนบ้าน <laughs> มันที่ชีวิตจริงจริง ใช่เลยอยู่คนเดียวมีความสุขที่สุดแต่แม่จ้อชอบเปย์ผู้ชายก็ต้องเปย์ค่ะทุกคนก็ต้องเปย์หมดแหละ วอนก็ต้องเปย์อ่ะ คุณก็รู้อยู่ว่า มันก็ต้องเลือก มันก็ต้องเลือกอะค่ะถ้าคุณอยากมันเป็นแฟร์ๆอะมันเป็นเรื่องแฟร์ๆกันอะถ้าไม่เปย์มันจะได้ยังไงล่ะคะคุณต้าวทูอะคุณจะเจ๊จ้อจะได้เด็กด้วยเหตุผลอะไรถ้าไม่เปย์ เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า ก็ยังไงมันก็ win-win น่ะ ก็มันก็ win-win ก็มัน win-win เข้าใจไหมทุกคน มัน win-win เข้าใจไหมคะ มันเป็นเรื่อง win-win เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมประโยชน์เหรอหรือว่าอะไรไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร สมประโยชน์ค่ะ ระหว่างกัน win-win win-win ค่ะ คุณแพรรี่มีโอก็ยังไม่ชื่นชมค่ะ แต่ผู้ชายเข้าหา ถ้าไปพิมพ์อย่างนี้ในช่องแม่จ้อนี่โดนเอาลงหลุมเลยนะถ้าพิมพ์แบบนี้ถ้าไปพิมพ์แบบนี้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนแต่ถ้าไปพิมพ์แบบนี้ว่าผู้ชายเข้าหาเพราะความสวยนี่โดนเอาลงหลุมนะ โอ้ยแรงมาก แรงมาก โอ้ยแรงมากแม่จ้อแรงมาก โอ้ย ทำไมต้องมาโทรมาถุยใส่คนอื่นล่ะแม่จ้อแรงมาก พี่ต้าวทูเขาคอมเมนต์ดีๆเดี๋ยวหนูเปแม่จ้อสู้เขา <laughs> คุณหมูตุ๋นบอกว่าเดี๋ยวหนูเป แม่จ้อ สู้เขา แม่จ้อมาแล้วแกมาตั้งนานแล้ว แกมาตั้งนานแล้วค่ะ แกก็อยู่ของแกไปอย่างนี้แหละนี่ล่าสุดกำลังจะทยอยส่งส้มโอให้ FC ละตอนนี้ ส้มโอเต็มบ้านเลยแพ็คใส่กล่องเรียบร้อยส่งให้ FC นะแต่แกก็ดีนะ แต่แกก็ดีนะแกเป็นคนดีตรงที่ว่าใครดีกับแกแกก็ดีกับคนนั้นแหละ <laughs> จริงๆแกเป็นคนที่ถ้าใครใจดีกับแกแกก็ดีนะ แกก็ดีนะแกเป็นคนไม่ร้ายกับใครนะหมายถึงว่าถ้าใครไม่ได้ไปแบบวุ่นวายอะไรกับแกอ่ะแกก็เป็นคนไม่ได้ร้ายกับใครนะ ใครแบบดีกับแกให้แกยืมตังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใครให้แกยืมตังส่งของขวัญให้แกเปเงินให้แกแกก็แบบ เดี๋ยวก็ส่งส้มโอบ้างส่งมะม่วงกวนบ้างมาให้ โป้ยโป้ย
ปุ้ยปุ้ย
ไม่
แพรรี่
ลามปามแล้วนะ
แพรรี่
มาเรียกชื่อหมาเป็นชื่อคนเนี่ย
แหมที่อยู่ในไลฟ์ก็อย่างนี้แหละแกล้งนิดแกล้งหน่อยไม่ได้โอ้โห
มันเหมาะสมไหม มันเหมาะสมไหมมันสมควรไหมเรียกชื่อหมาเป็นชื่อคนเนี่ย
และ ฟอเรียกพี่แพรรี่เนี่ยแพรรี่ เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวานและไอ้ขาวและเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มันลามปามไหมคนเราอ่ะ เป็นแฟนกันมันก็ต้องให้เกียรติกันนะ
ให้เกียรติแล้วแต่ดูอ่ะดูพูดอีกแล้วเดี๋ยวดราม่าอีกคอยดูอ่ะโอ้
เออคนแคปไปเล่นดราม่า
เขา ไม่รู้หรอกว่าเธอแกล้งเล่นหรือไม่แกล้งเล่นอ่ะ
อ่ะขอโทษเลย
ไอ้ปุ้ย
ขอโทษก่อน เออ รู้บ้าง <laughs> โวยกันเลยโวยเอาเลยเอาโวย โวยเอา
พอฟอร์ดบอกอยากขับรถเท่านั้นเนี่ย
ทำไม
ฝนกระหน่ำลงเลยอ่ะ
ฝนตก มันขับกลับมานะ
<laughs> ไม่ได้ขับเลยอ่ะ
<laughs>
สงสัยกลัวเห็นภาพบักกี้
ดื้อมากค่ะทุกคนนางดื้อฝนลงแล้วเหรอ
ลงแล้ว
ถ้าไม่อะตกหนักมาก
ตกหนักมาก
แล้วทำไมตอนนี้ไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวบอกเจ๊ปอไปหาหอยดีกว่า
เย้
ไปไหม
ไป
ไปหาหอยแจงดีกว่า
โอ้ยเพลี่โอ้ยปุ้ยมานี่
ฝนตกแล้วเจ๊ปอไปเตรียมหาหอย เดี๋ยวเรียกเจ๊ปอมาก่อน ไปหาหอยดีกว่า โอ้ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี 2,000 คนค่ะ สวัสดี 2,000 คนนะคะ
สวัสดีจ้า
ตอนเย็นไลฟ์บ้านใหม่ไหมไม่น่าจะได้ไลฟ์นะคะเพราะว่าฝนมันตก
ไม่ไรหรอกเพราะว่าฝนตกเนี่ยมาแล้ว
ฝนตกแล้วค่ะ
มาแล้วทุกคน
ฝนตกทุกวันเลยเมื่อวานก็ฝนตกอันป่าตอกแม่อันสวัสดีค่ะแม่อันสวัสดีค่ะฝนตกทุกวันเลยอ่ะตอนเย็นมามันตกอ่ะ ตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ตกนะร้อนๆนะมันไม่ตกหรอกแต่พอเย็นมาแล้วแดดร่มมาแล้วเวลาเราจะไปนู่นไปนี่บ้างเอาแล้ว กระหน่ำมาแล้วไม่ต้องไปไหนนั่งอยู่บ้านแล้วกันขี้เกียจ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะบ้านน่าจะได้ประมาณ60ค่ะรอฉาบแล้วตอนนี้ รอช่างเข้าฉาบอีกประมาณ 3-4 วัน ช่างจะเข้าฉาบอีกประมาณ 3-4 วันค่ะ เร่งงานเขาอยู่ให้เขาทำเร็วๆน่าเสียดายมากค่ะ ไม่ได้ขอถ่ายรูปเลยเจอที่ไหนคะ คุณแพรรี่กลัวข่าวพระเป็นจริงจะเสียใจไหมคืออะไรคะข่าวพระเป็นจริงคืออะไรไม่เข้าใจค่ะ ข่าวพระที่ไหนอะ ข่าวพระที่ไหนคะข่าวพระเป็นจริงที่ไหน ข่าวพระเป็นจริงที่ไหน โอ้ฝนตกแล้วไม่ได้แล้ว โอ้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นใคร ยังไม่รู้เลยค่ะไม่เสียใจเราไม่ได้นับถือที่ตัวบุคคล เราไม่ได้นับถือที่ตัวคนนี่คะเรานับถือที่หลักการ นับถือพระก็ศรัทธาที่การปฏิบัติ ถ้ารู้ว่าท่านปฏิบัติไม่ดีก็เลิกศรัทธาแค่นั้นเลยไม่มีมากกว่านี้ค่ะไม่ได้เอาตัวคนเป็นหลักเอาหลักการปฏิบัติเป็นหลักเอาคำสอนที่ท่านสอนเป็นหลัก ถ้าท่านสอนดีปฏิบัติดีเราก็ศรัทธาท่านพร้อมที่จะศรัทธาได้ทุกเวลา ทุกเมื่อแต่ถ้าวันหนึ่งรู้ว่าท่าน พูดดีแต่ท่านปฏิบัติไม่ตรงหรือทั้งพูดก็ไม่ตรงปฏิบัติก็ไม่ตรงก็เลิกศรัทธาแค่นั้นเลยค่ะ แค่นั้นเลยไม่ได้ยึดตัวคนเป็นหลักไม่เอาตัวคนเป็นแกนกลางของความศรัทธาค่ะ ไม่เอาเอาตัวคนเป็นแกนกลางความศรัทธาไม่เอาหรอก ยึดหลักไม่ยึดคน
แม่จะไปจับหอยเหรอ
ศรัทธามันจะได้ไม่คลอนแคลน
โอ้ยถ้าแม่ดีแม่ไม่อยู่คนนี้หรอกแม่ไปหาแล้วแม่ไปจับแล้ว
คลอนแคลนไม่เอา
หาหอยไปแจงหอยแมงภู่เอ้ยหอยทอด
หอยทอด
พี่แพรรี่เบอร์มงคลเบอร์มงคลเขามีจริงค่ะ ราคาหลักหมื่น ในถ้า60,000นะซื้อเบอร์มงคลนะเอาไปซื้อ iPhone เครื่องใหม่ดีกว่า <laughs> iPhone เครื่องใหม่เบอร์มือถือเท่ากับ iPhone เครื่องหนึ่งพอดีเลย
แล้วไหนที่ซื้อกันใหม่อ่ะ
ยังต้องจองไว้
ยังครับแม่ ต้องรอวันที่20ครับ ยังไม่ได้อุ้ย
ไหนเอาผักอันนี้มากินหน่อย ทุกคนผักแคลกินดีไหม
เนี่ยเริ่มแล้วนะเริ่มก้าวไก่แล้วนะ
อะไรก้าวไก่อะไร
เมื่อวานก็อีกแล้วรอบนึง
อะไรก้าวไก่อะไรพูดอะไรจะพูดก็พูดใช้คำภาษาไทย ให้มันถูกอะไรเริ่มก้าวไก่อะไรเริ่มก้าวไก่อยากพูดแต่พูดไม่ถูก อยากพูดแต่พูดไม่ถูก อะไรเริ่มก้าวไก่อะไร อยากจะพูดกับเขา อยากจะพูดกับเขาแต่พูดไม่ถูกงงเลย้
โอ ยโอ้ยปุ้ยมานี่
ทุกคนผักแคลกินดีไหม
เฮ้ย
เหรอ เนี่ยซื้อมา สั่งมาจาก TikTok นี่แหละลองกิน มีคนบอกเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็งอนมีคนบอก
เอา เริ่มลามปามแล้วนะ เนี่ยเมนเนี่ยเริ่มลามปามแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
ก้าวไก่ก้าวไก่ พูดก็พูดไม่ถูก
เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็โกรธ
รสชาติเป็นยังไงก็
งอนละ
กรอบๆ เขียวๆ เค็มๆ ไม่เหม็นเขียวค่ะเหมือนกินสาหร่ายเลย ไม่เหม็นไม่เหม็น แต่คำถามคือพอมาแปรรูปอย่างนี้แล้วมันยังได้คุณประโยชน์อยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ๋อ เนี่ย
ไม่มั่นใจว่า
อ่าได้
พอมาทำเป็นแบบนี้แล้วมันยังได้คุณประโยชน์อยู่ไหม เขาใช้น้ำมันมะกอกนะคะทุกคน ผักแคลอบกรอบ